ค่ะนางบุญงามชัยรักษ์นะคะ เป็นตัวแทนของสมาชิกโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ในการนำเสนอบทสรุปและผล จากการเรียนรู้ ใน 4 หน่วยการเรียนรู้ คือสมรรถนะทางกาย ใส่ใจสมอง กระดูกและข้อ โภชนาการในผู้สูงอายุตามลำดับค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สมรรถนะทางกาย เป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงทนทานของการทรงตัว เพื่อประสานสัมพันธ์ ของระบบต่างๆในร่างกาย ให้มีสมรรถภาพทางกายสัมพันธ์กับทักษะ เช่น การทรงตัว ความคล่องแคล่วว่องไว ในการประสานสัมพันธ์ และปฏิกิริยาสัมพันธ์กับระยะเวลา โดยใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การมีส่วนร่วม ของกลุ่ม และฝึกปฏิบัติการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น การฝึกโยคะ ทั้งท่านั่ง ท่านอน ท่ายืน การฝึกแอโรบิกในน้ำ การบริหารร่างกาย การเต้นลีลาศ การเต้นลายแดน เป็นต้น การฝึกโยคะ เป็นการฝึกที่ทำให้มีสติมีสมาธิที่ดี มีความสุข และท่าบริหารก็ทำได้ง่าย ทำได้ทุกสถานที่ ทุกเวลา ไม่มีข้อจำกัด สามารถทำได้ด้วยตนเอง การเต้นลีลาศเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วนไปตามจังหวะและเสียงเพลง การบริหารร่างกายด้วยการแกว่งแขน เขย่งปลายเท้า กดจุดนวดอวัยวะต่างๆ ตามนิ้วมือ นิ้วเท้า ต้นคอ ใบหู เป็นต้น การเต้นลายแดนเป็นการผสมผสานการเต้นลีลาศกับการเต้นแอโรบิก มีส่วนช่วยเสริมสร้างสุขภาวะทั้งทางกาย ทางใจ ทางสมอง ซ้ำยังช่วยให้ผู้สูงอายุมีความคล่องแคล่ว คล่องตัว การออกกำลังกายในน้ำหรือวารีบำบัด โดยอาศัยคุณสมบัติของน้ำ ที่มีแรงต้านทานจะช่วยพยุงรองรับทุกส่วนของร่างกาย เช่นข้อเข่า ข้อเท้า การจ็อกกิ้งในน้ำ ช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ส่วนการยกดัมเบลในน้ำ ทำให้ร่างกายส่วนบน แขนแข็งแรง จากการนำกระบวนการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆมาบูรณาการใช้กับชีวิตประจำวันจะส่งผลให้ผู้สูงวัยได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าสร้างสรรค์สังคมอุดมปัญญาทางสุขภาพ กล้ามเนื้อแขนขาจะมีความแข็งแรงกระฉับกระเฉง มีความคล่องตัวมีการทรงตัวที่ดี ทุกส่วนของร่างกายก็จะมีความยืดหยุ่น ลดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อของอวัยวะทุกส่วน ทำให้ใบหน้าอ่อนวัยสดใส มีความสมดุลบุคลิกภาพสง่างามสมวัย มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ลดอัตราเสี่ยงการเกิดโรคในผู้สูงวัย รวมทั้งสามารถนำผลจากการปฏิบัติไปขยายผลแนะนำคนในครอบครัวชุมชนให้ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นแบบอย่างของการออกกำลังกายที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน หน่วยการเรียนรู้ที่2ใส่ใจสมอง ใส่ใจสมองเป็นการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท ความจำ ความภาคภูมิใจและทักษะการสื่อสารการสื่อความหมาย สมองต้องคิด ต้องจำ ต้องจัดลำดับก่อนหลังอย่างเป็นระบบ เพราะสมองสั่งการร่างกาย เมื่อเข้าสู่สูงวัย ร่างกายและสมองเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เสื่อมถอย ทั้งทางร่างกายอารมณ์และสภาพจิตใจ เรามักจะพบว่าผู้สูงวัยมีภาวะทางอารมณ์เช่นมีอาการซึมเศร้าหงุดหงิดขี้ระแวงหรือวิตกกังวล ภาวะทางด้านความคิดความจำภาวะทางด้านพฤติกรรม และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ภาระหน้าที่บทบาททางสังคมลดลง การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ลดลงตามเช่นกัน ซึ่งส่งผลกระทบกับผู้ดูแลและครอบครัวสมาชิกในครอบครัว ฉะนั้นการร่วมกลุ่มการทำกิจกรรมร่วมกันของผู้สูงวัยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมชะลอความเสื่อมของสมองเป็นการกระตุ้นทักษะด้านการรับรู้ความคิด ความเข้าใจด้วยกิจกรรมชะลอวัย อาทิเช่นการใช้ท่าบริหารสมอง การนับเลขถอยหลังการเล่นเกมการปรบมือการใช้มือด้วยการชูนิ้วสลับกัน การใช้มือจับจมูกจับหูสลับกันการกำแบการฝึกร้องเพลงการเล่นดนตรีไทย หรือกิจกรรมการถัก การร้อยลูกปัด เป็นต้น จากกิจกรรมต่างๆที่กล่าวมาแล้วนั้นจะช่วยเป็นการชะลอ จะเป็นการชะลอวัยสมองให้ปลอดโปร่ง กิจกรรมดังกล่าวจะส่งผลให้ผู้สูงวัยมีความคิดความจำที่ดีขึ้น ลดอาการหลงลืม และเป็นการเสริมบุคลิกภาพให้มีความมั่นใจในการที่จะเข้าสังคม พบปะผู้คนอย่างมีความสุขทั้งทางกายและใจ สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีความสุข มีความภาคภูมิใจในตนเอง รวมทั้งสามารถแบ่งปันความสุขให้กับคนในครอบครัว แนะนำชุมชนในการที่จะขยายผลต่อไป หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กระดูกและข้อ ปัญหาสำคัญของผู้สูงวัย คือกระดูกและข้อเข่าเสื่อม ซึ่งเกิดจากการใช้งานของข้อเข่ามาเป็นเวลานาน หรือใช้เข่าผิดวิธี การทำงานของกระดูกและข้อมีการสึกหรอเสื่อมลงตามอายุ เนื้อกระดูกจึงมีการชนกันขณะรับน้ำหนัก ส่งผลให้ร่างกายขาดความสมดุล การทรงตัวมีปัญหา ทำให้เกิดอาการปวดเข่า เข่าบวม ข้อยึดติด ความรุนแรงของข้อเข่าเสื่อมขึ้นอยู่กับอายุที่เพิ่มมากขึ้น เพศ กรรมพันธุ์ หรือน้ำหนักตัวที่เกิน การใช้งานมากเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการลื่นหกล้มได้ง่าย สิ่งที่ตามมาก็คือเกิดการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เป็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เป็นภาระต่อลูกหลาน การดูแลข้อเข่าและข้อเท้าให้แข็งแรงจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก กิจกรรมที่นำมาใช้กับผู้สูงวัย สามารถส่งเสริมให้กระดูกและข้อเกิดความแข็งแรง อาทิ การยืนแกว่งแขน เขย่งปลายเท้าสลับการยืนบนส้นเท้า การยืนงอเข่าสลับซ้ายขวา การนั่งเหยียดขากระดกปลายเท้าขึ้น การนอนยกเท้าตั้งฉากกับผนังห้อง การหมุนข้อเท้า การปั่นจักรยานในอากาศ การเต้นแอโรบิก การเต้นลีลาศ เป็นต้น ผู้สูงวัยได้ใช้กิจกรรมดังกล่าวบูรณาการกับชีวิตประจำวัน จะส่งผลให้ผู้สูงวัยมีความมั่นใจในตนเอง ลดอาการปวดข้อเข่าข้อเท้า การทรงตัวดีขึ้น ลดการปวดเมื่อย บุคลิกภาพดีขึ้น สามารถเผยแพร่แนะนำส่งเสริมคนในครอบครัวและชุมชนต่างๆ ให้นำไปปฏิบัติ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 โภชนาการในผู้สูงอายุ จากการศึกษาคู่มือ โภชนาการบัญญัติ และการบริโภคอาหารที่เหมาะสมเพียงพอ แต่ในแต่ละกลุ่มอาหารของผู้สูงวัย รวมถึงกิจกรรมบูรณาการหน่วยการเรียนรู้
จากการสัมมนา ได้รับความรู้มากมายเป็นประโยชน์ต่อการนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การเลือกรับประทาน
ที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย งดอาหารที่ชอบ แต่เลือกอาหารที่เป็นประโยชน์ให้มากขึ้น ทำอาหารรับประทานเองเพื่อความปลอดภัย ลดเค็ม มัน หวาน กินผักผลไม้ตามฤดูกาล เน้นผักใบเขียว และผลไม้ที่ไม่หวาน หลีกเลี่ยง อาหารที่มีสารพิษปนเปื้อน และเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายครบ5หมู่ อาหารที่ย่อยง่าย อาหารสดไม่แปรรูป ปรับ พฤติกรรมการบดเคี้ยวอาหาร ให้ละเอียดขึ้น ดื่มน้ำให้มากขึ้น ลดการทานจุกจิก สร้างเงื่อนไขให้ตนเองหรือเปลี่ยนมาทานอาหารสุขภาพตามรายการดังต่อไปนี้ 1. แกงส้มผักรวมกับปลากระพง แกงส้ม เป็นเมนูยอดนิยมของภาคใต้และภาคอื่นๆ มีประโยชน์ ส่งผลดีต่อสุขภาพ มีครบทุกรสชาติ ซึ่งในแต่ละภูมิภาคก็จะใช้วัตถุดิบของท้องถิ่น ประกอบด้วยปลาและผักต่างๆ มีสมุนไพรในเครื่องแกง นำมาปรุง จึงมีความแตกต่างกันของแต่ละภาค แกงส้มขึ้นชื่อว่าเป็นแกงที่เป็นแกงเพื่อสุขภาพที่มีสมุนไพรหลากหลายชนิด อาทิเช่น พริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง ขมิ้น กระชาย มะนาว มะขาม กะปิ เกลือ ซึ่งล้วนแต่ให้คุณค่าทางโภชนาการ ดังนี้ 1. ช่วยขับลมเคลือบกระเพาะอาหาร และก็แก้การอักเสบ 2. บรรเทาอาการหวัดคัดจมูก 3. เพิ่มอัตราการเผาผลาญและพลังงาน 4. ลดระดับไขมันในเลือด 5. ต้านอนุมูลอิสระ 6. ดูดซึมธาตุเหล็กเพิ่มเม็ดเลือดแดง 7. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย และ 8. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบขับถ่าย รวมถึงระบบประสาทและสมอง รายการที่ 2 ปลาทับทิมทอดสมุนไพร มีคุณประโยชน์กับผู้สูงวัยและทุกเพศทุกวัย ปลาทับทิมทอดสมุนไพรช่วยให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น โปรตีน ไขมัน โอเมก้า 3 ซึ่งมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต และช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอล อีกทั้งยังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่ไม่ก่อให้เกิดการสะสมของไขมันนั่นเอง ดังนั้น ปลาชนิดนี้ จึงเหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนัก หรือรักษาสุขภาพอีกเช่นกัน สมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ตะไคร้ ใบมะกรูด สะระแหน่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกแดงจินดา น้ำมะนาว หอมแดง ขิงแก่ สามารถช่วยลดแก๊สในลำไส้ ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น สารเคมีที่มีอยู่ในตะไคร้จะช่วยขับปัสสาวะ ขับสารพิษและกรดยูริกที่มีอยู่ในปัสสาวะให้ออกจากร่างกาย ทำให้ร่างกายเกิดความสมดุล ระบบการไหลเวียนโลหิตดี บำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ น้ำพริกผักสด ผักลวก น้ำพริก เป็นอาหารหลักคู่ครัวไทยมาตั้งแต่อดีต ซึ่งมักจะขาดไม่ได้ในสำรับของอาหารไทย แต่เป็นอาหารสุขภาพชั้นเยี่ยม เพราะทั้งส่วนผสม และวิธีการกินคู่กับผักเคียง ให้รสชาติ ได้ประโยชน์ทั้งโปรตีน วิตามิน ครบถ้วน อีกทั้งยังไม่ต้องกังวลกับคอเลสเตอรอล สำหรับวิธีทำก็ง่ายและประหยัด ส่วนผสมหลักของน้ำพริกนั้นส่วนมากจะใช้พืชผักสมุนไพรที่นิยมปลูกเป็นผักสวนครัว ที่หาได้ง่าย มีประโยชน์กับร่างกาย เช่นกระเทียม พริก มะนาว มะขาม และของที่มีติดอยู่กับครัวอยู่แล้วอย่างเช่นกะปิกุ้งแห้ง น้ำปลา น้ำตาล ถ้าไม่มีมะนาวมะขาม ก็สามารถปรุงรสความเปรี้ยวด้วยมะม่วง ตะลิงปลิง มะอึด มะดัน แทนก็ได้ นำมากินกับผักสดหรือผักลวกต่างๆ เช่นถั่วฝักยาว แตงกวา ดอกแค ชะอม มะเขือเปราะ มะเขือยาว มะเขือพวง และมีเครื่องเคียงอย่าง ปลาช่อนเด็ดเดียว ปลาสลิด ไข่เจียว ไข่ต้ม เป็นต้น 4. สลัดน้ำใสผลไม้ ผักสลัด มีผักกาดแก้ว หอมใหญ่ มะเขือเทศ แครอท ข้าวโพด พืชตระกูลถั่ว ไข่ต้ม น้ำสลัด ผลไม้ อย่างเช่น แก้วมังกร ฝรั่ง สับปะรด องุ่น น้ำสลัดน้ำใส เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ เช่นคนที่เป็นเบาหวาน เป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และโรคอ้วน เพราะมีส่วนผสมของเกลือและน้ำตาลที่น้อยกว่า แม้จะมีส่วนประกอบหลักเป็นไขมันพืช เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดองุ่น หรือน้ำมันงา จัดเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน จากการเรียนรู้ทั้ง 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงวัย วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครศรีธรรมราช ในช่วงเวลา 1 ปี ได้รับประโยชน์สาระดีๆ ในการดูแลสุขภาพของตนเองในหลายๆมิติเป็นองค์รวม เมื่อนำไปปฏิบัติก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงในเชิงประจักษ์ เช่น สุขภาพร่างกายดีขึ้น ความจำดีขึ้น ลดการปวดแสบข้อเท้า ข้อเข่า การเคลื่อนไหว การทรงตัวดีขึ้น บุคลิกภาพ ท่วงท่า สง่างาม ใบหน้าอ่อนเยาว์ขึ้น ทุกหน่วยการเรียนรู้มีประโยชน์ที่สอดคล้องกัน เชื่อมโยงสัมพันธ์กันในทุกมิติ ได้ทั้งสุขภาพ ได้ทั้งเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน มีภาคีเครือข่าย ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้ร่วมกิจกรรมกันทั้งการออกกำลังกาย การสันทนาการ การท่องเที่ยว ทำให้มีความสุข มีความมั่นใจ ภาคภูมิใจในตัวเอง ที่สำคัญก็คือได้แบ่งปันให้คนในครอบครัว เพื่อนบ้านในชุมชน ได้รับประโยชน์ร่วมกันอีกด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีนครศรีธรรมราช คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก นายสุทัศน์เหมธานนท์ และดร.รัฐยา ณพิษ รัชตะวัน ประธานดำเนินงานโครงการโรงเรียนสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงวัย ที่ได้ใช้หลักสูตรผ่านกระบวนการเรียนรู้นำไปสู่การปฏิบัติจริง สามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ตลอดจนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และพนักงาน ที่ดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่ สุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณทิติพันธ์ ภูมิพิพัฒน์ ผู้จัดการมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ คุณสุกัญญาสมเกษร ผู้ปฏิบัติงานชมรมผู้ปกครองเด็กพิการนครศรีธรรมราช ที่ได้อนุเคราะห์จัดทำคลิปวิดีโอในครั้งนี้ สุดท้ายขอฝากว่า ความแก่ชรานั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่การแก่ชราอย่างคุณภาพนั้นเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
พวกเราชาวสวสุขใจจริงหนอได้อยู่ด้วยกัน ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมช่วยกันสร้างสัมพันธ์ไมตรี อาจารย์ดูแลทุกคนจังสุขใจล้นทุกคนเปรมปรีโรงเรียนสร้างเสริมสุขนี้สวน้องพี่โชคดีจริง ลันลันลา ลันลันลา มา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 สนุกเฮฮาได้ลีลากัน มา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 สนุกด้วยกันสุขกันบันเทิงอาจารย์ก็แสนดีช่วยเหลือน้องพี่ดีใจเหลือเกินพวกเราสนุกเพลิดเพลินสุขใจเหลือเกินเราชาวโซ วลันลันลา ลันลันลา ลันลันลา ลัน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 ลา ชาวสวอย่างเราต้องหมั่นเฝ้าดูแลร่างกายสมองประสาทส่วนใหญ่รู้จักใช้นะจ๊ะน้องพี่ ลงสาว่ายน้ำเล่นโยคะอีกเล่นดนตรีโรงเรียนสร้างเสริมเรามีสักร้อยน้องพี่สุขีทุกคน ลันลันละลา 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 ลันลันลันละลา มารักกันเถิดนาชาวประชาสวสดใส รวมจับมือกันไว้มารวมใจรักสุขภาพเรา ได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆจนแก่จนเฒ่าใครๆก็อิจฉาเราว่ายิ่งเก่ายิ่งงามบาดใจ ลันลันลา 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 ลัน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 ลา ชาวสวอย่างเราต้องหมั่นเฝ้าดูแลร่างกาย สมองประสาทส่วนใหญ่ รู้จักใช้นะจ๊ะน้องพี่ ลงสระว่ายน้ำเล่นโยคะอีกเล่นดนตรี โรงเรียนสร้างเสริมแห่งนี้รอยน้องพี่ทุกทีทุกคน ลันลันลา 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 ลัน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 ลา มารักกันเถิดนาชาวประชาสวสดใส ร่วมจับมือกันไว้มารวมใจรักสุขภาพเรา ได้อยู่กับลูกหลานไปนานจนแก่จนเฒ่าใครๆก็อิจฉาเราว่ายิ่งเก่ายิ่งงามบาดใจ ลันลันลา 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 ลัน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 ลา